3เหรียญนี้ราคา 1,000 บาท
เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแบ่งปันนะครับ3เหรียญที่เป็นวัตถุมงคลนะครับจะมีเหรียญไหนบ้างมารับชมกันนะครับ นะครับ เริ่มจากเหรียญแรกก่อนนะครับเป็นเหรียญอันนี้100 ปีกรมชลประทานนะครับเหรียญนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และความเข้มขลังตรงที่ว่าเป็นองค์พญานาคกำลังพ่นน้ำแล้วก็มีเทวดาถือพระขรรค์อยู่ในซุ้มนะครับ เหรียญนี้เนี่ยช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของการเงิน โชคลาภ การมีอำนาจแล้วก็ความสุขสบายนะครับนาคพ่นน้ำเนี่ยหมายถึงการมีกินมีใช้มีทรัพย์ที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีเงินเหลือกินเหลือใช้ว่างั้นดีกว่านะครับแล้วก็หมายถึงความ กลมเกลียวด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนาคสองพระองค์นะครับแล้วก็มีเทวดาถือพระขรรค์อยู่ในซุ้มประตูอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับเทวดาถือพระขรรค์อยู่ในซุ้มประตูเนี่ยก็คือความสะดวกสบายการอยู่แบบ มีกินมีใช้การอยู่แบบสุขสบายการอยู่แบบอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีพุทธคุณค่อนข้างสูงนะครับพญานาคสององค์เนี่ยก็มีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณมากแล้วนะครับแถมตรงกลางยังมีเทวดาถือพระขรรค์อยู่ในซุ้มประตูอีกอันนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์สูงมากนะครับเหรียญต่อไปครับเป็นเหรียญ100 ปีกรมจเรทหารบกนะครับเหรียญนี้ตรงกลางเป็นตราหนุมานนะครับซึ่งหนุมานเนี่ยเป็น วัตถุมงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงมากๆนะครับหนุมานเนี่ยเดิมทีก็เป็นทหารของพระรามนะครับมีอิทธิฤทธิ์คือหาวเป็นดาวเป็นเดือน เป็นกึ่งอมตะครับคือเมื่อใดก็ตามที่เขา ถูกสังหารแล้วถ้ามีลมพัดมาโดนตัวเขาเนี่ยเขาก็จะฟื้นคืนชีพก็กึ่งอมตะเลยทีเดียวนะครับฆ่าไม่ตายนะครับหาวเป็นดาวเป็นเดือนมีอิทธิฤทธิ์คุมกองทัพได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ เรียกได้ว่าเหมาะกับการต่อสู้มากๆนะครับเหรียญหนุมานเนี่ยจะโดดเด่นทางด้านการเอาชนะศัตรูคู่แข่งการอยู่เหนืออุปสรรคทั้งปวงการที่ไม่มีวันที่จะมีใครทำอันตรายหรือทำร้ายเราได้ถึงมีคนชนะเราเดี๋ยวเราก็กลับมาสู้ใหม่นะครับเป็นเหรียญของ ผู้ชนะที่แท้จริงนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นเหรียญ อันนี้นะครับเฉลิมฉลองพระราชมัญญามหาราชนะครับอันนี้เป็นตราสิงห์ตราปราสาทแล้วช้างสามเศียรนะครับเหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นวัตถุมงคลได้ดีผมใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่ามีทั้งตราสิงห์ตราสิงห์หมายถึงอำนาจหมายถึง การมี ชัยชนะเหนือคนอื่นหมายถึงการเป็นผู้นำผู้ปกครองคนอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวัตถุมงคล ชิ้นนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นช้างสามเศียรช้างสามเศียรก็คือความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ช้างสามเศียรท่านก็เป็นพาหนะของพระอินทร์หมายถึงความซื่อสัตย์การมีบริวารที่ซื่อสัตย์ปกครองง่ายอยู่ในการปกครองนะครับแล้วก็ตราปราสาท ข้างบนก็เป็น ตราปราสาทนะครับหมายถึงความสะดวกสบายการมีกินมีใช้อยู่แบบอุดมสมบูรณ์นะครับทั้ง3เหรียญนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีราคาค่อนข้างที่จะ ในระดับหนึ่งนะครับถ้า เอาเหรียญเดียวเนี่ยผมแบ่งปันราคาเหรียญละ400บาทแต่ถ้าใครเหมาทั้ง3เหรียญเนี่ยให้ราคาพิเศษเลยนะครับจาก 1,200 บาทเนี่ยลดเหลือ 1,000 บาทเท่านั้นหากท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับทั้ง3เหรียญนี้ล้วนเป็นแต่เหรียญที่ดีทั้งนั้นนะครับมาดูด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าของเหรียญแรกเนี่ยก็เป็น เสด็จพ่อร.5กับในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายคนนิยมบูชาวัตถุมงคลของเสด็จพ่อร.5นะครับและในหลวงรัชกาลที่9ค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าท่านบูชาเหรียญนี้นะครับเท่ากับท่านได้บูชาทั้งเสด็จพ่อร.5ในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ พญานาค แล้วก็เทวดาถือพระขันนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเหรียญเดียวมีพุทธคุณครบเลยนะครับสมัยนี้เนี่ยวัตถุมงคลก็โอ้โหราคาไปหลักพันกันละนะครับวัตถุมงคลดีๆครบๆเนี่ยก็ราคาไปหลักพันแล้ว นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับด้านหน้าเป็นองค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ชาวไทยหลายคนนิยมบูชาค่อนข้างมากนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ นี่ นะครับก็ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ก็3เหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาจริงๆมันก็เกินไปแล้วนะครับแต่ว่า เราก็มีแบ่งปันนะครับสภาพสวยด้วยนะครับทั้ง3เหรียญนี้ปัจจุบันยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับเรียกได้ว่าเก็บมาดีมากๆนะครับถ้าสภาพแบบนี้เนี่ยปัจจุบันราคาเกือบพันแล้วนะครับแต่ว่าเรายังพอมีอยู่นะครับก็แบ่งปันเพื่อนๆไปบูชากันนะครับถ้าปกติก็คิดเหรียญละ400นะครับแต่ว่า3เหรียญเนี่ยก็ให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ 1,000 บาทจะส่งฟรี EMS นะครับท่านใดสนใจก็ทักมาที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคล รวย100ล้านนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ดีมากๆส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีคน ค่อนข้างจะ ตามหาเยอะอยู่นะครับนั่นก็คือเหรียญนี้นะครับขออนุญาตนิดนึง เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญบาทครุฑปี17นะครับเหรียญนี้คนตามหากัน อยู่พอสมควรนะครับก็พอแบ่งปันไปบ้างแล้วนะครับก็ถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับสภาพสวยเนี่ย ทางร้านเราคิดเหรียญละ500นะครับแต่ถ้าใครยังงบน้อยอยู่ ก็มีนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญสภาพที่ผ่านการใช้งานถ้าเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานเนี่ย ก็เหรียญละ99บาทนะครับ100เหรียญก็คิด 9,000 เท่านั้นเองนะครับลดไป900บาท นะครับก็หากท่านใดสนใจเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้าน เหรียญนี้ยังพอมีแบ่งปันเพื่อนๆได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้เนี่ยก็ ร้านเราก็เก็บไว้พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ มีแบ่งปันนะครับก็คือเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปี 2505 นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าสภาพสวยๆก็เหรียญละ500บาทแต่ถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็เหรียญละ50บาทเท่านั้นเองนะครับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญผ่านใช้ก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับหากท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับก็หากใครกำลังดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ